สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟวันนี้เช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์ Lucky Block ห้ามตายกับพี่พีโอเคโอเคค่ะ
วู้ฮู้
โอเคค่ะทุกคนกฎกติกาของโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือเรานะคะจะสลับกันเปิด Lucky Block นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการแข่งขันนะคะ ทั้งหมด สอง รอบค่ะ รอบแรกนะคะก็คือแข่งนับการตายค่ะ รอบที่สองนะคะ ก็คือแข่งนับแร่เพชรค่ะ โอเคพี่พีพร้อมเปล่า
ไม่พร้อมไปแล้วบายลาก่อน
เอ้ย ไม่พร้อมได้ไงต้องไปแล้ว ไป เราไปเตรียมของกันดีกว่า
บายบาย
อ้าว
<laughs>
<laughs> หนูโดนทิ้ง
โดนเทนั่นแหละ
หนูโดนเท หนูจะไปเตรียมของก่อน
อะไรอ่ะไม่ลงทุนเลยแบบเดิมวะโหล
เอา ก็เรื่องปกติเขาต้องใช้แมปเดิมสองคลิปอยู่แล้ว
ไม่ลงทุนเลยไม่ลงทุ
แหมทำพูดเถอะตัวเองอะสร้างแค่แบบตัวละครอย่างเดียวง่ายๆอะชิวๆอะฮู้ทำพูด
น ให้ดูเอ้ย
อะเด๋อเว้ย จะสุ่มดาบกี่รอบเดียวทุกคน สุ่มกี่รอบพี่ก็ได้แต่ดาบธรรมดาตลอดเลยอะ สุ่มกี่รอบดีรอบนี้ รอบนี้ รอบนี้ รอบนี้เขาจะสุ่มหนึ่งรอบ หุ้ย
เฮ้ย
หุ้ย หุ้ย เฮ้ย เอามาตีเขาทำไมเนี่ย
เขาสองรอบ
ว้ายดาบธรรมดาว่ะว่ะ
ว้า
เขาเห็นนะ เขาเห็นนะ เขาเห็นนะ
วว้าว
เขาเห็นนะ เขาเห็นนะเธอได้ดาบธรรมดา เธอไม่ได้ดาบ enchant เขาเห็นนะ อย่ามาโมเมเก็บไปเลย
<laughs>
เออ
เอ้ย
แย่มากเลยเธอเนี่ย โอ้ย
<laughs>
โดนแกล้งเหรอทุกคน พี่ขวัญโดนแกล้ง
<laughs>
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาเปิด Lucky Box School ค่ะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
เคน
อะไร
นิ่งๆนะเคนนะ
เขาไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
เห็นหมานี่
เธอคุยกับใคร เขาไม่เห็น
หมา
เขาไม่เห็น
โอ้ยจบแล้วโอ้โห
<laughs> อุ้ย อ้าว โอเค เปิดได้ monster สู้ๆนะ อุ้ยดูดิ เป็นซอมบี้ถือดินสออ่ะ <laughs> โอเคโดนแน่
อุ้ยอ๋อ ว่าแล้วเก็บอะไร
โอเคโดนแน
โอ้ยมี่อีกตัวนึงอยู่ข้างหลังไม่รู้
โอเคโดนแน่ โอเคต้องตายแล้วแหละ <laughs> ไว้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 พี่พีตายไปหนึ่งแล้วค่ะทุกคนไปเดี๋ยวพี่ขวัญจะเปิดแล้วนะ
เออ
นี่แน่อุ้ยเขาได้เป็นชุดเกาะแหละ
ก็มาดิครับ
เฮ้ยผมก็ไม่เคยกลัวมาดิคะอุ้ยอะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรทุกคน บาส บาสเกตบอล ขอโทษ ไม่ ไม่ได้เอา อุ้ยทำไมดินสอเธอมันโหดจังอ่ะ อุ้ย
โอ้ยโอ้ยหมากัด
อุ้ยน้องหมากัดเอาเพิ่งเห็นหมา น้องหมาสวัสดีจ้า โอ้เธออ่ะ ทำไมดินสอเธอโหดจัง damage เท่าไหร่เนี่ย
ไม่บอก
อุ้ย ของโหดเกินน่ะ แกล้งอีกแล้ว
ปิด เอ๊ะ เดี๋ยวมีอะไรเข้าไป
โดนแกงตลอดเลยโหเอ้ย โอเคเขาเปิด
อืมอืม อืม
โอ้ยเขาได้อะไรอะ
อื
pencil อืม
หมึก
หมึก หมึกดำหมึกแดงเปิดเลยครับ
เฮ้ย
ว้ายเธอ monster ข้างหลังเธออะโอ้โห ถือไม้บรรทัด
มันมาข้างหลังได้ไง มันไม่ได้ออกมาจากกล่อง
มันเป็นตัวของเธอนั่นแหละ แต่มันไม่ได้อยู่ตรงกล่องไง
มั่ว
ว้าย monster ถือไม้บรรทัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ ดินสอโอเคจะสู้ได้หรือเปล่า
อืม
ไม้บรรทัดกับ <laughs> ดินสอ แต่โอ้ยสู้ได้เฉยว่ะดาบ
อืม
damage เท่าไหร่เนี่ย
อืม
โหดเกินมาเขาต้องได้ดาบดินสอบ้างแหละ นี่ไงอ่ะได้รองเท้าเพชรมาทุกคน อืม อืม เศร้าจังเลยโอ้ยตีทำไมก็ตีให้เลือดเขาลดเนี่ย
โอ๊ย
อุ้ยโอ้ยทุกคนพี่ว่าเพชรมันต้องมาแล้วแหละจริง เชื่อ โยนกระดาษลงไปในบ่อ นี่ ว้าย
โอ๊ย
เป็นคุณ เอ็ม ซี เต็มไปหมดเลย ว้ายโอเคสู้ๆนะ เอ้ยรอดได้ไงอะ
จึกจ๊ะจึก
รอดได้ไงอะ
จ๊ะ
รอดได้ไงอะเมื่อกี้คือแบบลาวาจะโดนหัวอยู่แล้วอะทุกคน
จึก จ๊ะจึกจึก จ๊ะ จ๊ะ จึก จึก อา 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 จึก จ๊ะจึกจึก
โอเคเขาเปิดนี่แหละอุ้ยอ่าได้ iron น่ะแต่มันไม่ใช่เพชรอะอ๋อ
บะวิง บะบุม บะวิง
เฮ้ย
บะบุม บะวิง บะบุม บะวิง บะบุม บะวิง บะบุมบะบุมบะวิงบะบุม
เธอตีสักตัวหนึ่งแล้วถ้ามัน teleport หนีเธอก็เดี๋ยวปิดให้ เออ
บะวิง บะบุม บะวิง บะบุม บะวิง บะบุม บะวิงบะบุม
อุ้ยอุ้ย
บะวิง บะบุม บะวิงบะบุม
โอเค
บะวิงบะบุม <laughs> ก็ตายไปแล้วไง
เฮ้ย เหมือนว่าจะฆ่าได้แล้วนั่นน่ะ แต่ว่ามันไปแล้ว มัน มันไปที่อื่นกันหมดแล้ว โอเคเขาปิด
ไอ้ตัวนั้นตายไปแล้ว
ใช่ โอเคเขาเปิด นี่แหละ
เค เอ็น
<laughs>
เขาเจ็บนะรู้ไหมมายังเนี่ย
ตอนนี้นะคะ ก็ตายหนึ่งหนึ่งเสมอกันค่ะทุกคนอ่ะโห <laughs> มันระเบิดแรงขนาดนี้เลยเหรอ สมควรแล้วเขาตาย โอ้
ว้าย
รุนแรงเหลือเกิน ทีพีมา
ไม่นะ
ทีพีมา ทีพีมาอ่ะเธอเปิดได้นั้นเหรอ สู้ๆนะ <laughs> สู้ๆนะโอเค
อุ๊ย จะแตกแล้ว
โอเคเฮ้ย
ว้าว
รอดได้ไงอะ
ไม่รู้
อะไรกันครับเนี่ย สรุปโอเครอดเฉย คิดว่าโอเคจะตายเพิ่มอีกสักหนึ่งอะทุกคน โอเค งั้นพี่ขวัญเปิดแล้ว นี่แน่ <gasps> เขาเปิดได้ monster ว่ะ ชิบหาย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 แล้ว
เออ
ชิบหายแล้ว โอ๊ย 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 โยนอะไรใส่ฉันฮะ โยน โยนมาทำไม เอ้ย ผมเครียด ผมเครียดเลย ผม ผมว่าผมจะสู้ได้
ว้าย
แต่ทำไมผมสู้ไม่ได้ เออ
<laughs>
พี่ขวัญตายสองพี่พีตายหนึ่ง
โอ้โฮ
นั่นไง monster ของเธออุ้ยของเธอได้เหมือนของเขาเลยอ้าแล้วมันมายิงเขาดิ
ได้เหมือน อา โอ๊ ย โอ๊ย
โอเคต้องสู้มัน
อุ๊ยไม่เข้า ไม่เข้าว่ะ <laughs>
โอเคต้องสู้มัน
ไม่เข้าว่ะไม่เข้าว่ะ
โอเคต้องสู้มันเฮ้ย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 ทำไมโอเคโหดจังอะ เฮ้ย เฮ้ยดูดิเคสู้ได้อะแต่พี่ขวัญตายอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีระเบิดไม่รู้มันระเบิด
อุ๊ย อะไรระเบิด เออ แล้วทำไมเขาลอย
ว่าทำไมเธอลอยแสดงว่ามันยิงยาลอยใส่เธอ <laughs> เฮ้ย
โอ๊ย ฟ้ามืดอะไรอีกเปิด
เฮ้ยโห โหดเกินสรุปคือเขาไม่ตายว่ะทุกคนแป๊บนึงนะ
ชิลอะ ใครจะไปตายเรื่องแค่นี้
จ้า
เดี๋ยวคนอ่อนเท่านั้นแหละที่ตายอะ
ผมตายไง ก็ผมตายไง
อา ก็อ่อนไง
ผมไม่ได้อ่อน แต่แค่ชุดผมมันไม่ได้ดีเหมือนชุดคุณแค่นั้นแหละผมเปิดแล้ว
<chuckles>
อะไรครับเนี่ย
โอ๊ย เออ เออ
ดีแล้วไม่สนใจโอเคทำดีมาก อย่าเอาดินสอมาตีฉัน
ไปจ้ะ
อย่าทำอย่างนั้นเข้าใจไหม อย่ามายุ่ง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 
ไปแล้วจ้ะ ลุมเคเอ็น ไปเลยจ้ะ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอ๋อ
<laughs>
สามหนึ่งเฉยคืออะไรกันครับเนี่ย
โบ๊ะไป นะ เปิดทีเผลอ
เปิดเลยเหรอรีบอ่ะ
ไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ได้เค้ก
โอเคเขาก็จะได้เปิดด้วยนี่แน่เฮ้ยเขาทีนทีมาแต่มันไม่ได้ระเบิดนะเข้าใจไหม
เปิดทีเผลอ
อู้เขาเปิดแล้ว ไว้
ทีเผลอ
เขาจะเปิดแล้วนี่แน่ ว้าว
นี่แน่
แต่มันไม่ใช่เพชรนะทุกคนมาเขาจะเปิดนี่แน่อุ้ยเขาได้ดินสอมาแล้ว
ไว้ จบ ฉันจะทำให้เธอมึนงง
แต่เอ้ยเธออย่าตีเขาเดี๋ยวนะขอดูก่อน damage เก้าแต่ดาบเราแรงกว่าป่อทุกคนไป เปิดครับ
ดาบผม damage สิบ ครับ
โอ้
ไม่ลงมาแรงกว่าอะไรครับ
ย ดินสอคุณ damage เท่าไหร่
สิบจุดสองห้าครับ
คุณสะกิดเขาเลยคุณสะกิดเขาด้วยถ้าเขาตอบกลับก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคเขาไม่ตอบกลับผมจะปิดให้
อืม ไม่ตอบกลับอยู่แล้วอะ เมื่อก่อนมันตีนะแบบ
โอเค นี่เนี่ย
หนึ่งจุดเจ็ด สิบ อะ
อ้าวสวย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 เราต้องไปด้านขวาให้ได้เราต้องไปด้านขวาอ่ะ ต้องไปด้านขวาให้ได้เร็ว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 โอ้เราอะไปด้วยดีกว่า
เรียบร้อยแตกแตกลาวาไปด้วยนะ <laughs> แทนที่จะวางบล็อกนะครับผม <laughs>
เฮ้ ยใครจะไม่มันวางไม่ทันแล้วมันติดใยไปแล้วไง โอ้ตายสี่เฉยว่ะทุกคนเป็นไปได้เออสี่หนึ่งอ่ะโอ้โหไปเปิดคุณอ่ะดาวคุณอ่ะ
ที่หนึ่ง อะครับ ปฏิวัติ
<laughs> ไหนคุณลองทำอ่ะ
อ้าว อ้าว <laughs>
อ้าว ทำไมคุณไม่ลงไปข้างล่างอ่ะ
เออ ผมเดะ ผมกดเดินหน้าพอดีไง แล้วมันก็เลยออกมา <laughs>
โอ้ แล้วทำไมเขาตกมาเนี่ย เขาเปิดแล้วนี่แหละ
ความตกใจเป็นเหตุสังเกตได้
นี่อู้
เฮ้ย แต่เราจะแพ้เขาเรื่องเก็บเหรอเนี่ย
ก็คุณยังไม่ได้ยังไงล่ะ และคุณก็ไม่มีทางได้ด้วยหรอก
นู่นๆ ๆฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
ไหนฝั่งโน้นอุ้ยคันธนูเขาเปิดแล้วอุ้ยได้อีกแล้วอ่ะทุกคน นี่ปะ Oh my god โอ้โห
เฮ้ย สอง อันติดเลยเหรอ?
โอ้โหโอ้โห คนมันโชคดีว่ะ เฮ้ย เย้ โอเค โอเค เปิดเย้ย
ผม ผมเช็กอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ
เช็คอะไรครับคุณครับ เช็คอะไรครับ
ที่ ผมเช็กแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย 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 ก็ เดี๋ยวนะ ก็นี้มันคือโชคดีกับโชคร้าย
ใช่ ผมใส่เหมือนกันทุกฝั่ง คือสลับกันเข้าใจไหม
ใช่เหรอ?
เอาคุณดู อ่ะ อ่ะ งั้นคุณดูกล่องนี้ของคุณคือกล่องอะไร
ผมไม่รู้ ผมปิดไปแล้ว
เออ คือเราใส่สลับกัน โชคร้าย โชคร้าย แต่เราอาจจะแบบวางคนละตำแหน่ง อย่างเช่น โชคร้ายอันนี้แล้วก็โชคร้ายอันนี้ไม่
โชคร้ายโชคร้าย โชคร้ายโชคดี
เขาเขาไม่เขาไม่มีทางวางอย่างนั้น ไม่ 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 เขาวางให้มันเท่ากันจริงๆ
<laughs>
อันนี้พี่สาบานได้ พี่วางให้มันเท่ากันจริงๆไว้ทุกคนเห็นปะเนี่ย กล่องนี้จะโชคดีของพี่พีไง แต่พี่พีไม่ได้เพชรไง อันนี้ไม่รู้ อืม
<giggles>
โอเค เขาเปิดแล้ว นี่แน่ ว้าย สวัสดีค่ะ
ไอ้อ้วน แล้วกล่องเขาหายไปด้วย
เออว่าเขาขอโทษ แต่มันได้มาเป็นโรงเรียนน่ะ โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ย เขาต้องสู้ใช่ไหมอ่ะ
<chuckles>
เขาจะตายแล้ว
สู้สิ
เขาสู้อยู่
เออ
เขาใช้ดินสอ เขาใช้ดินสอตีอาจารย์เวทมนต์อยู่ นี่แน่ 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 เขาจะตายแล้ว โอ๊ย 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 อ๋อ
<giggles>
<laughs> โอ้โห ห้าหนึ่งแล้วนะเธอ เขาไม่คิดจะตายเพิ่มเลยเหรอ
ทีพีมาสิ ทีพีมา
พีพีมาแล้ว เธอไม่คิดจะตายเพิ่มเลยเหรอ
ไม่อะ
อุ้ย โอเค ตายแน่ มอดเฉยวะ
<sighs>
มอดเฉยวะทุกคน
Easy ไปแล้วจ้ะ ว้า
โอเค เขาเปิดนี่แน่
ว
อ้าว ได้ดอกไม้ ไปจ้า วู้ฮู้ เออมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เราจะสุ่มเปิดคนละสิบกล่องนะคะ ไป พี่พีเปิดก่อนเลย
ที่เผลอ เฮ้ย
เฮ้ย มีที่เผลอว่ะ ที่เผลอ เฮ้ย
ที่เผลอ
อุ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยว monster ของเธออะ
อันนี้ของเขาเหรอ?
ใช่ สู้ๆนะ
ไม่
กล่องที่สองของอูเคครับผมได้
โอ๊ย เออ
monster มาครับเขาจะสู้ได้หรือเปล่า
เออเออเออ เออ
เขาจะสู้ได้หรือเปล่าจังหวะอุ้ย
เออ เออ
ไม่ของเขาโหดจังอะ
เออ โอ๊ย
ไอ้ซอมบี้ข้างหลังไม่เกี่ยว
โอ๊ย
แต่มันวิ่งไปหาเธอว่ะ เธอระวังนะ
เธอก็ตีให้ส
จะตียังไงอะ
ิ
มันอยู่หลังเธออะ เอามันตายแล้ว อีกตัวหนึ่ง อุ้ย
เฮ้ย
โหดเกินว่ะคนเนี้ย โอเค กล่องที่สองของพี่ขวัญ นี่แหละอ๊ะ
ไหนเหรอครับความยาก
เธอ
มีไหม ไม่มีสินะ
เขาเปิดไปสามกล่องนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่ไม่ฟาวถือว่าได้อ้าวเขาเก็บมาแล้วอ่ะเขาไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นเขามีเท่าไหร่ด้วยอ่ะ
อันนั้นเพชรใช่ไหม ว้าว ว้าว ขี้โกง
ถือว่าเขาเปิดไปสามกล่องแล้วนะ
โกงเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โกงอะไรหรอกก็มันมันใช้ที่ขุดแล้วมันเปิดแล้วมันมันก็ได้เป็นเพชรอย่างเงี้ย
อ่าและถ้ามันไม่ใช่เพชรจะนับไหมไม่นับเรารู้
นับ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 ถือว่าไม่ใช่เพชรเขาก็นับอยู่ดีเพราะว่าเขาเปิดพลาดอ่ะงั้นเท่ากับว่าเธอต้องเปิดอีกสามกล่อง <laughs> อะไรไม่ได้กล่อง สองกล่องที่สอง
เธอจะเราจะเปิดสามกล่องได้ไงเธอเปิดก่อนเราสามกล่อง
ก็เขา
เราต้องเปิดสี่สิ
ไม่ก็คือตอนนี้ถ้านับอะคือเขาเปิดไปห้ากล่องแล้วแต่เมื่อกี้เธอเปิดอีกหนึ่งกล่องเท่ากับเธอเปิดไปสามกล่องเท่ากับเธอต้องเปิดอีกสองกล่องเปิดไปเลยไม่อย่าถือที่ขุดเดี๋ยวมันเปิดพลาดนะวะ โอเคงั้นไปกล่องที่หกต่อครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เธอนะ
กล่องที่หกต่อครับผมไม่ได้โกง
ขี้โกง เฮ้
โอเคกล่องที่หกเขานี่แหละอ้าวอะไรอะบล็อกบล็อกบล็อกกล่องที่เจ็ดโอเคเฮ้ยน้องหมู กล่องที่เจ็ดพี่ขวัญเฮ้ย stick กล่องที่แปดพี่พี่
อืมเพียง
กล่องที่แปดพี่ขวัญ เอาเฮ้ยเอาคอนเดมอนเตอร์เหรอไอ้คอนเดมอนเตอร์
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เอ้ย เฮ้ยนี่มันมันโหดจังอะ
ไปสู้เลยไปสู้เลย
โอ้โห เขาสู้อยู่นี่ไงมีสามตัวเนี่ยโอ้โหเขาจะตายแล้วอะ ทำไมผมสู้ไม่ได้เลยอะ
โอ้ย
เพราะว่ามันเป็นเพราะว่าชุดคุณแน่เลยอะ
เอ้
ชุดคุณโหดเกินอะ
ย ไม่เอ้ยสิครับ
หกแล้วนะเขาตายหกแล้วนะโอเคจะไม่ตายเพิ่มจริงๆเหรอ
เอ้อไม่อ้างสิครับ
กล่องที่เก้า โอเค
อะไรอะ
โอเคเก้าพี่ขวัญ
เอ๊ะ
อ้าว monster เธอได้
มอนเตอร์นั่นหรือเปล่า
monster เหรอมั้งตายพี่ต้องตายพี่ต้องตายพี่ต้องตายจังหวะนี้ ไม่ตายอ่ะ
เสียงอะไรอะ
ไม่รู้เสียงเสียงนั้นไม่รู้อ่ะ กล่องสุดท้ายแล้วมาเปิดครับ อู้
อืม
โอเคกล่องสุดท้ายพี่ขวัญ <gasps> ใจเย็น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 เราต้องรอดเราต้องรอดโอเคยังรอดเลยโอเคยังรอดเลย
ได้เหรอ <laughs> ไม่ล้าวเลยอ่ะ
มันไม่เล้าเลยอ่ะทำไมอ่ะ แล้วทำไมโอเครอดอ่ะ
<laughs>
ขี้โกงนี่ เราเราอ้าทำไมโอเครอดล่ะ
<laughs>
ทำไมโอเครอดวะ ทำไมโอเครอดอ่ะ
เจ้าของคนโกงไงครับ <laughs>
ผมไม่ได้โกง คุณว่าผมโกงได้ไงวะ
<laughs>
โคตรแย่เลยอะทุกคนพี่ขวัญตอนนี้ตายเจ็ดนะคะพี่ฟีตายหนึ่งนะคะโอเคไปเปิด
คนดีอ่ะฆ่าไม่ตายเข้าใจปะ
พ่อ what the โอเค
คนดีอะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อ่ะเข้าใจปะ
จ้าจ้าพ่อคนดีเฮ้ยอะไรอะเก้าอี้เหรอ
เก้าอี้
วางได้ไหมนั่งได้ไหม
มันให้ป่า
ว้าอย่าอย่าอย่ามาปาใส่ผม ไม่เอาเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยผมเปิดแล้ว
<coughs>
<gasps> อุ้ยผมได้ลุ้นโชคอีกแล้วผมว่าเพชรต้องมาอีกแน่เลยเพชรเออไม่ใช่เพชร
<chuckles>
<laughs> ไม่ใช่เพชร
นาลา
เปิดแล้วอุ้ยบล็อกฐาน
อืมเออเออเออ
เปิดแล้วอุ้ยได้กล่อง <gasps> อู้ได้เพชรแล้วก็แอปเปิลทองเพิ่มอีกด้วยล่ะทุกคนนี่แหละอุ้ยได้
จบ
ดินสอสีแดงมา damage นิดเดียวเองได้อะไรอะ
ได้อะไรอะเหรอ
กางเกงเหรอไอ้โอ๊
<laughs>
ยทำไมต้องแกงกันด้วยเนี่ย
เหมือนไส้อะเข้าใจบ้าคนกองอะ
เหมือนไส้อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ได้โกง
<laughs> หยอกหยอก
ผมเปิดแล้วผมได้ดินสอสีเขียวมาเพิ่มอีกเดียว
ชุบ
damage น้อยมาก
อะไรช็อกสีม่วง
ช็อกช็อกอ้าอีกแล้วเหรอ
ฮ่า
เขาก็ขุดแล้วนะเธอทำยังไงถึงรอดอ่ะเขาก็ขุดแล้วอ่ะ
ฮ่า <chuckles>
มันไม่ล้าวอีกแล้วใช่ไหมไม่ล้าวอีกแล้วอ่ะ
หนาว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
<laughs> ก็หนาวอยู่นะ
หายใจไม่ได้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเฮ้ยจะแตกแล้ว
ตายแปดหนึ่งแล้วเนี่ย
เนี่ยแตกใช่แล้ว
อยู่ข้างนอกมันขุดได้เดี๋ยวมันอยู่ในน้ำมันจะขุดช้ากว่าไง
แกโดน ใช่เหรอทำไมผมพูดได้อะ
อืม ผมก็งงว่าคุณแบบได้สถานะอะไรหรือเปล่าแบบชุดของคุณน่ะ
Aqua Affinity คืออะไรอะดำน้ำเหรอ
ใช่
มีแค่หนึ่งเองนะ
<laughs> ใช่ ก็คือคุณก็คือคุณไม่เป็นไรอยู่ใต้น้ำไงคุณก็เลยขุดได้
หนึ่งเองอะ เป็น
มันไม่ได้มันมันเป็นอควาไม่ใช่หรอมันหายใจได้ไม่ใช่หรอ
เราหายใจลดอยู่แต่ว่ามันยัง แต่ว่ามันยังหายใจไม่หมดเลยหลอดอะเราก็เลยยังไม่เป็นไร
ก็นั่นแหละก็หมายถึงว่าคุณอาจจะได้เอฟเฟกต์ที่มันดำน้ำได้นานกว่าคนปกติไงคุณก็เลยรอด
ก็คงงั้นแหละนะก็เจอทีอะนะผมโดนดีไง
<sighs> โอเคผมเปิดเฮ้ยผมได้อะไรมาช็อกเหรอ
ผมได้ช็อกเขียวมา
ผมได้ช็อกขาวมาแล้วไปเขียนหน้าโอเคนี่เนี่ยอ๋อ
เป็นไงล่ะจะทำร้ายคนอื่นอะบาปกรรมมีจริงผมบอกแล้ว
อะไรกันครับเนี่ยโอ้ผมตายเก้าแล้วเนี่ย
อ๋อเราว่าเราเราได้เอฟเฟกต์ขุดเร็วมาด้วยว่ะ
ไอ้แย่ นั่นแหละถึงบอก
ไหนเธอลองคลิกไอ้นี่ดิเธอลองคลิกเธอลองทุบบล็อกพอดิเอาพอกันดีกว่า
บล็อกคอมันไวอยู่แล้ว
อ๋อไม่ใช่ไงไม่ใช่ละ
เปิดครับ
เอ้ย
<laughs> เปิดแล้วโอ้อะไรรองเท้าเพชร
เพชรอ๋อ
ว้ายโอเคสู้ๆนะเยอะเลยนะโอเคสู้ๆนะเฮ้ย
อ๋อ เออ เออเหมือนเก่งอ่ะ
วันนี้เขาได้ชุดเกราะดีว่ะพี่ว่าเพราะว่าเขาใช้ได้ชุดเกราะดีอ่ะ
เหมือนเก่งไงเว้น
ก็เลยรอดอ่ะจริง ไม่โหดจังอะทำไมโหดจังทำไมพี่โหดจังครับ
โอ๊ย โอ๊ย จะ จะตี จะตีไม่โดน
โอ้ย ไปผมเปิดแล้วนี่แน่อ๋อทำไมผมได้ monster มาด้วยเนี่ย
โอ๊ย Oh my god
ไอ้เต้าบ้าไปตายซะไอ้เต้าบ้าไปตะ
ตายเท่าไรอะนะ <giggles>
สิบแล้วเนี่ยโหบอกเลยว่าตายเยอะมาก
โอ๊ย
อืมเขาปิดให้แล้วเขาปิดให้แล้วตายเยอะเกินไปไหมพี่
ไม่ปิด โบ๊ะ อู
หุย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 
ได้รุ้นอุ๊ยอะ
หุยระเบิดระเบิด ว้าว
เออ
ของอร่อยเลยนะเนี่ยเขาเปิดแล้วเอ้ยกางเกงว่ะกางเกงเพชร
เอ๊ย
ขอใส่เอ้ยกางเกงทองใส่กางเกงทองก่อน ได้เลยอ่ะผมเปิดแล้วอู้หู อู้หูมันหายไปแล้วผมปิดนะ
อย่าจ้องหน้าสิ จะบอกให้ตีตัวเดิม
มันหายไปแล้ว เขาตีไปแล้วเขาตีไปแล้วแล้วมันก็ดินดินหนีเขาเอ้ยเขาตีไปแล้วแล้วมันก็บลิงหนีเขาไป
ขี้โกง เอ๋ อุ๊ย ผม
พี่โกงอะไรล่ะโอ้โห
ผมไม่ได้เพชรด้วยอะ
โอ้ยนี่ไงพี่เพิ่งมาได้กางเกงที่มันแบบโคตรจะดีแบบที่โอเคใส่
ผมไม่ได้เพชรเลย
<laughs>
จะไปอยู่ไหน
กล่องสุดท้ายค่ะว้าว monster อีกแล้ว
เฮ้ย
แต่ monster โอเคเขาไม่หวั่นอยู่แล้วอะดูดิ ดูดิเขาไม่หวั่นอยู่แล้วอะ
มาสักกี่สิบตัวก็เท่านั้นแหละครับ
อย่างโหดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ถึกอยู่นะเนี่ยตัวนี้ถึกนะเนี่ย
ตายสักทีสิพวก ตายสักทีเออ
เฮ้ย
อ้าว มีตัวเดียว
เขาก็ยังรอดอีกเหรอเนี่ยใช่มีตัวเดียวแต่ว่ามันเนี่ยมันถึกกว่าปกติ
สนุกจริง ๆ วิ่งนะวิ่งนะแฮมตาโร
<laughs> กล่องสุดท้ายของพี่ขวัญนะคะโอมเพียงเพชร อืมโอเค อืม
ของอร่อยที่สุดก็คือ
<laughs>
ผมชนะนะเพชรแน่ๆ
<laughs> ผมนี่แหละเป็นคนชนะ โอเคทุกคนรอบการนับการตายนะคะพี่พีนะคะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองนะคะด้วยสกอร์หนึ่งต่อสิบนั่นเองทุกคนพี่ตายสิบเลยนะ
อร่อยใส่ <laughs>
พี่ตายสิบเลยนะพี่พีตายแค่หนึ่งเองนะโอ้โห
แต่ถ้านับจำนวนแล้วอะ ถ้าสมมุติเราสู้ไม่ได้ เราน่าจะตายเยอะกว่าเธอ
ใช่ใช่ใช่เพราะจากที่ดูเหมือนเธอแบบเปิดได้ monster บ่อยมากแต่เธอมีชุดเกราะดีไงเธอก็เลยรอดโอเคค่ะรอบต่อไปก็คือรอบนับเพชรนั่นเองนะคะทุกคนนี่เพชรของผมครับคุณโอเคมีเท่าไหร่ครับ
อะดูของผมก่อน ดูของผมก่อนได้เท่าไร
โอ้ โอ้
ลองนับสิกี่เมตร
โอ้ ไม่เกี่ยวค่ะเราเอาเป็นเพชรเม็ดค่ะคุณคะ
เจ็ด เมตร สิบเอ็ด เมตร สิบเอ็ด เมตรสิบเก้า
ไม่ค่ะไม่ค่ะคุณอย่าโกงค่ะ
เมตรสิบเก้าเมตรยี่สิบสาม เมตรยี่สิบสามเมตร ยี่สิบแปด เมตรยี่สิบแปด
คุณอย่าโกงค่ะ
เมตร สามสองเมตร สามหกเมตร สามหก เมตร บวกอีก สี่สิบสาม อ้าว <unintelligible> <laughs>
<laughs> คุณโกง <laughs> ไว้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  โอเคค่ะทุกคนรอบนับเพชรนะคะพี่ขวัญก็เป็นผู้ชนะนั่นเองนะคะ <laughs> โอ๊
โอ๊ย อ่อน <laughs> อ่อนจังเลยอะ
ย จะตีเขาทำไมเนี่ย โอเคค่ะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย